รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แขกรับเชิญของ Wealthy D I Y ในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่แบบ โอ้เป็นอีกคนหนึ่งที่มีแผนเกษียณตอนอายุ สี่สิบ เดี๋ยวไปคุยกับเขากันเลยค่ะว่า ทำไมถึงมีแผนอันนี้ในวัยแบบนี้ค่ะ เราอยู่กับน็อตอัครณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่การครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ฉันถือโอกาสนี้บอกเลยว่านามสกุลยาวมาก ขอให้ขึ้นเอาเอง
ผม
นามสกุลอะไรนะ
คือคือผมนามสกุลอริยฤทธิ์วิกุล แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันมันสั้นหมดเลยครับ
ยา ว
มันทั้งทั้งชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ยมันสั้นหมดแต่
เออ เลยเปลี่ยนให้ยาวหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเปลี่ยนเนื่องจากคุณพ่อจะเชื่อในเรื่องของโชคลางอะไรก็ไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยครับพอเปลี่ยนชื่อแล้วก็นามสกุลมันก็เลยยาว
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าช่วงแรกๆผมก็ยังอ่านชื่อตัวเองผิดเหมือนกันแล้วก็นามสกุลด้วย
<laughs> อ่าน็อตทำอะไรบ้างอัปเดตกันก่อน
ครับ หลักๆเราทำพิธีกรครับพิธีกรมีสี่รายการครับ
อ่า
มีรายการรถโรงเรียน โอ้โห
ถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำที่นี่แล้วนะทั้งสี่รายการ
มันต้องทำพี่มันต้องทำเพราะเรายังมีแรงอยู่
อ่ารถโรงเรียน
มันมีรถโรงเรียนมียี่สิบห้าให้
อ่า
มีเอ่อ Follow Me Weekend แล้วก็มี
อ่า
Voice Master ครับผม
โอ้โห
แล้วก็
งานเต็มแล้วนะไม่ต้องมีใครจ้าง
งานมีอีกครับจ้างอีก
อ๋อจ้างยังได้อยู่เหรอ
จ้างอีกละครก็ยังได้ครับ
เออไม่ทราบว่าวันหนึ่งคุณมีสี่สิบแปดชั่วโมงเหรอคะ
ผมอยากให้มันมีสักเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยครับพี่
<laughs> แต่เท่านั้นยังไม่พอที่เรานั่งอยู่ที่ไหนน็อตบอกไปซิ
อันนี้คือร้านเบคคุทงคัตสึครับ อยู่ที่สุขุมวิท
อืม
ยี่สิบสาม อยู่บนตึกจัสมินชั้น บี หนึ่งครับ
อืม
ร้านนี้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อยู่ทองหล่ออยู่สุขุมวิทอะไรมายาวนานประมาณ
อืม
สิบสอง ปี
อืม
ครับผมแล้วก็ คือเป็นร้านทงคัตสึที่ ประดุจว่าเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ดราก้อนบอลด้วย
อ๋อถึงว่ามีอีกข้างหน้า
ใช่เนื่องจากเจ้าของเดิมก็คืออย่างที่พวกเราเรียกกันก็คือคุณคุณเบคคุ
อ่า
ครับผมเขาอินในดราก้อนบอลมากรักแล้วก็ชอบมากๆก็เลยเหมือนสะสมแล้วก็มีของที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลค่อนข้างจะเยอะ
อ่า อ๋อ อ่า
ใช่แต่แล้วก็ทำร้านทงคัตสึด้วย
อ่าอ่า
ร้านก็ขายดิบขายดีมานานมากผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นลูกค้าประจำ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ไปทานตลอดชอบก็ไปกินมาตลอดจนสุดท้ายวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะปิดร้านแล้ว
อ่า
น้องบอกอ้าวทำไม
ฝันสลายสิ
อยู่ดีๆปิดคืออะไรอยู่ดีๆจะมาปิดคืออะไรเขาบอกว่าคุณไปขู่เสียบอกเฮ้ย
อ่าอ่า
ตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาก็เลยืเล่าให้เราฟังจนเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อ ม
ความรู้สึกตอนนั้นนะมันเหมือนกับเราไปอยู่ในจังหวัดหนึ่งที่มันแบบห่างไกลแล้วกำลังจะไปวิ่งขึ้นรถเพื่อเข้ากรุงเทพแต่ไอ้รถคันนั้นเนี่ย
เออ ไปแล้ว
มันออกไปต่อหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่ากลับมาเมื่อไหร่อ่ะนึกออกว่าเราเราก็บอกเราก็ถามเขาถามว่าพี่ไม่ไม่บอกผมอ่ะ
<laughs> เออ เออ
นึกออกป่ะเราจะได้แบบมาสานต่อหรือว่าทำต่อเพราะเราก็อยากทำอยู่แล้วชอบกินอยู่แล้ว
อ่าเออเออ
เขาก็บอกว่าเออพอดีตอนนั้นมีมีคนที่เข้ามาในจังหวะนั้นพอดีเขาก็เลยขายแฟรนไชส์ไปให้กับคนเหล่านั้น
อืม อืม
เราก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรมันไม่ใช่วันของเรา มันอาจจะไม่ใช่ของของเราก็ได้ก็คิดอย่างนี้แต่อยู่มาวันหนึ่งครับเราก็ไป
อืมอืม
คือต้องต้องให้เครดิตของแฟนก็คือคุณอีฟ
อ่า
เขา
มีแฟนแล้วฉันไม่สัมภาษณ์แล้วดีกว่า
คือ ไม่ไม่ไม่พี่การ
จบรายการ <laughs> อ๋อเหรอ
เราเปิดเผยได้เราเปิดเผยได้ไม่เป็นไรคือเขาก็บอกว่าเอางี้พี่น็อต เขาก็ชวนเรามาตลอดบอกว่าเออไปกินร้านใหม่พี่เขาไหมล่ะที่เขาขายสูตรขายอะไรไปนั่นน่ะเราบอกเราไม่ไป
เออ
เราเราจะกินร้านเดิมเท่านั้นเราไม่ชอบกินที่อื่น
อืม โถรักจร
รักจริงรักจริงจริงๆชอบอย่างนั้นจริงๆจนสุดท้ายเขาก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานเหมือนกันหลายเดือนเหมือนกันจนเราก็บอกว่าอ่ะเอางี้แล้วกันถ้าไปอ่ะไปเยี่ยมเฉยๆนะ
ิง อืม อืม
ไม่กิน
อืม
เขาก็อ่ะโอเคไปก็ต่างคนก็ต่างพากันไปพอไปถึงมันก็อดไม่ได้หรอกที่ที่มันอยากจะอยากลองอ่ะเพราะว่าเชฟเชฟหรือว่าคนที่เรารู้จักก็ทั้งนั้น
อ่า อ๋อคนทำคือเดิมเดิม
เดิมหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็รสชาติมันก็อาจจะเป็นของสูตรของเขา
อ่า อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรของเบคคูดั้งเดิม
อ่า
เราก็บอกอ้าโอเคก็เยี่ยมกันตามสารทุกข์สุขดิบปกติเสร็จแล้ว
อ่า
เออมันก็มี เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ไม่เล่าแล้วกันก็เหมือนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งมาเป็นเบคคูทงคัตสึที่นี่
อืม น็อตเดี๋ยวก่อนพี่อันสงสัยไอ้คนวัยเนี้ย
ครับ
ก่อนสามสิบเนี้ยที่จะมาลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่บ้านต้องวางรากฐานเอาไว้ไหมบ้างหมายถึงว่าพ่อแม่ทำธุรกิจมาก่อนหรือ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ที่ที่บ้านผมรับราชการ
อืม
ทั้งหมดเลยครับแต่ก็จะมีอาศัยคุณพ่ออาศัยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทำร้านอาหาร
อื
ด้วยอยู่แล้ว
มอืม
แต่คือคือคือที่บ้านจริงๆแล้วอ่ะ เขาถามว่ามีเงินมีทองไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบ
อืม
โอ้โหอดมื้อกินมื้อลำบากอะไรขนาดนั้นก็คือ
อืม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 
ให้ให้ในสิ่งที่ ให้ได้
อืม
ไม่เกินตัว
อืม
ให้หรือว่าถ้าอยากได้ในสิ่งที่มันเกินตัว
อืม
ก็ต้องเก็บเงินซื้อเอง
อ๋อนี่คือสอนแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยเหรอเออ
ตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เด็กเลยก็ก็เก็บเงินซื้อเองมาตลอดแล้ว
ไม่มีครึ่งครึ่งเหรอ
คือ ไม่มี
เช่นอันนี้ดูมีประโยชน์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อออกให้ครึ่งหนึ่งอ่ะน็อตเก็บเอง
เท่าที่จำได้ไม่มี
จริงเหรอ
เท่าที่จำได้ไม่มีนี่เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องต้องทำงานตั้งแต่เด็ก
เออ
หรือว่าต้องหารายได้ตั้งแต่เด็กเพราะว่า
อืม
ผมดันไปอยู่ในโรงเรียนที่ เป็นเด็กที่มีตังค์
อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยถ้าถ้าจะเล่าเรื่องนี้ก็คือจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยไม่อยากให้เข้าโรงเรียนนี้โรงเรียนอัสสัมชัญครับ
อ๋อ
เพราะว่า กลัวว่าพอลูกเนี่ยไปอยู่ในสังคมที่เป็นเด็กมีตังค์
อืม
เดี๋ยวจะอยากต้องการนู่นเหมือนเพื่อน
อืมอืม
อยากต้องการนี่เหมือนเพื่อน
อ่า
แล้วเขาอ่ะ จะรู้สึกว่าเขาจะหาให้ไม่ได้
อ่า
หรือว่าเขาเนี่ยจะไม่มีปัญญาซื้อให้เรา
อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องยกให้ความดีให้คุณป้าที่คุณป้าบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปเถอะสังคมเนี่ยมันดีกว่า
อืม
ก็ไปอยู่ในสังคมที่ดี
อืม
ทีนี้พอเราโตขึ้นเราเป็นวัยรุ่นเราอยากได้ของที่เราอยากได้ ทำไงอะที่บ้านก็ไม่ซื้อให้
เก็บเอง
มันก็ต้องเริ่มจากการเก็บเงินเริ่มจากการหารายได้พิเศษเริ่มจาก
เอ้ยตอนตอนเรียนก็หารายได้พิเศษแล้วเหรอ
ผมหารายได้พิเศษเองตั้งแต่ป ปสองปสามอะไรเงี้ยผมเริ่ม
ทำอะไรคะคุณ
ผม ผมให้แม่ครับไปซื้อปากกาตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่ปากกาหอมๆอะ
อย่าบอกว่าไปขายเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ ปากกาหอมๆเนี่ยมันกำลังเพิ่งเริ่มเข้ามาในเมืองไทย
<laughs> เออ
แล้วพอดีหน้าที่ทำงานของคุณแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนร้านรับส่งของจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็ให้แม่ไปรับมาแล้วเราก็มาขายเพื่อนในห้องเรียน
เออ แท่ง บอกได้ไหมซื้อมาแท่งเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยฉันอยากรู้จริง
โอ้ย มันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับเราขายแท่งแบบ
ๆนี่เริ่มหัวการค้าตั้งแต่เด็กแล้วนี่
ผมผมก็ ผมก็จำไม่ได้แต่จริงๆกำไรมันแบบแท่งหนึ่งแบบสิบบาทอะไรอย่างนี้เองไม่เยอะอะ
แต่ถือว่าแต่ถือว่าเป็นการหารายได้ของเรา
ใช่ใช่ใช่
เออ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 
ก็ค่อยๆก็เนี่ยเก็บเงินหาซื้อของเก็บเงินอะไรมาเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเราก็จะมีเงินของเราที่อยู่ในธนาคารด้วยอยู่ที่บ้านเราด้วยแล้วก็ฝากแม่ด้วยเนี่ย
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็จะเอามาซื้อของมันก็จะแบ่งเป็นส่วน
เฮ้ยขายของอะไรอย่างงี้เก็บเงินถึงขั้นฝากของตัวเองได้เลยอะเหรอ
ฝากได้ฝากได้
โอ้แน่นอน
เพราะว่ามันขายทุกวันมันขายเรื่อยๆมันก็เก็บเงินมันก็ได้เป็นก้อนเหมือนกัน
ที่จริงแล้วไอ้ ขายทงคัตสึเนี้ยเป็นธุรกิจที่ประมาณแปดสิบของน็อตน็อตผ่านการขายมาแล้วหลายอย่างมาก
ไม่ ใช่แต่แต่มันผ่านการขายมา
มีอะไรบ้างไหมนอกจากปากกามีอะไรอีกไหมเนี่ย
มีปากกา มีไอ้ตุ๊กตาฟุตบอลญี่ปุ่นเออไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็นตุ๊กตาฟุตบอลตัวเล็กอ่ะ
เฮ้ย อืม อืม
เอออันนั้นผมก็ขาย
อืม
แล้วก็มีขายเสื้อ ขายผ้าพันคอ
ขายทุกอย่างเลยอ่ะ
ขาย กางเกงผมก็ทำ เอ่อ
ไม่ทำไมอ่ะแล้วน็อตเคยไปอย่างนี้เหรอเธอเคยไปแบบพ่อแม่ขอตังค์ซื้อนี่เนี่ยแล้วเขาไม่ให้เหรอเราเลยต้องแบบพยายามเก็บตังค์เองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เสื้อฟุตบอล เขาก็ไม่ถึงขนาดไม่ให้หรอกครับแต่ผมว่าโชคดีมากกว่าที่ โชคดีของคุณพ่อคุณแม่ที่ผมก็รู้ตัวเองว่าสิ่งที่ผมขอบางทีมันเกินตัวไม่ใช่ว่าผมไม่ขอแล้วเขาไม่ให้
อ๋อ อ่ะอ่า
บางทีผมก็ขอแล้วเขาก็ให้แต่บางทีเขาก็อาจจะให้แบบ ให้ให้เขาที่เขาให้ได้หรือว่าเขาคิดว่าเขาให้แค่นี้ก็พอ
อ่า อ่า
มันก็มีอย่างนั้นบ้างแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ให้
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออเก็บตังค์ซื้อเองให้เก็บตังค์ซื้อเอง
พอเริ่มโตขึ้นขยับขยายแบบเรียนมหาลัยนี้เริ่มก็อีกไหมมีธุรกิจอื่นอีกไหม
มหาลัยเนี่ยโชคดีตรงที่ผมได้เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ประมาณปี ปีหนึ่งเทอมสอง
เนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มหาเงินเองได้แล้ว
อืม
เงินก้อนแรกผมได้มาหนึ่งหมื่นบาทผมแบบอุ้ยรวยชิบเป๋งเลยโคตรรวยเลยตอนนั้นรู้สึกว่ารวยมาก
อ่าตอนนั้นทำอะไรอ่ะทำอะไร
เป็นพิธีกรครับได้หมื่นหมื่นสองเทปละสามพันบาท
อ๋อ เออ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 
จริงแต่ก่อนทำเทปแรกเอ่อรายการแรกได้เทปละสามพันบาท
กรี๊ดเลย
รวยมากตอนนั้นหมื่นสองใช้เงินกับอะไรดีวะโอ้ยตอนนั้นรวยรวย
<laughs> โอ้เออเออเออ เออแต่เป็นแสดงว่าเป็นคนที่
ใช่
พี่การใช้คำนี้ถูกไหมรู้จักทำมาหากินเก็บเล็กผสมน้อยมาตลอด
อาจอาจจะเป็นอย่างนั้นครับพี่เพราะว่า
อืม
เราก็รู้สึกว่าอ้าว มันมีความต้องการอะมันเด็กวัยรุ่นน่ะนึกออกป่ะอยากได้เสื้อผ้าเหมือนเพื่อนอยากได้รองเท้าเหมือนเพื่อนอยากไปดูหนังอยากไปอะไร
อืม อ่า อ่า อ่า
แต่สุดท้ายทำยังไงถ้าเรามีความต้องการอย่างนั้น
อืม
ก็ต้องหา
อื
อ่า
มนี่แหละเป็นเหตุผลไงที่แบบพอถึงขั้นพอพอมาถึงแบบจะลงทุนเปิดร้านอาหารอะไร กับอาจจะหุ้นหรืออะไรก็ตามเงี้ย
ฮะ
ตอนนี้ก็คือเราก็มีเงินทุนก้อนเพียงพอที่จะลงทุน
ใช่ครับก็ก็ถือว่ามันเป็นความโชคดีของผมในหลายๆอย่างด้วยแล้วก็
เออ
ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งแรกที่โอเคหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแรกมาเราเห็นผลเราถือว่า
อืม
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณลูกค้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเราไม่เราไม่ได้เดินเข้าร้านมาแบบเครียดอะ
อืม เออ
เราเดินเข้ามาแบบมีความสุขแล้วพร้อมที่จะแบบ เอาอะไรดีครับทานอะไรดีครับจดออเดอร์ครับเช็ดโต๊ะครับเก็บเงินครับหรือว่า
เออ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 ลุยเองหมดอะเหรอ
ผมทำผมทำผมทำเพราะผมอยาก
คนแน่นมากร้านนี้ที่หลังจะมาเพราะเจ้าของร้านบอกแล้ว
เอ้ยมาดิ มาดิ
อ๋อเหรออ้าวเห็นเห็นบอกเข้ามา
ทำไมทำไมจะไม่มา
คนแน่นแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือมาได้ครับมามาได้เราก็พยายามจะจัดเอ่อจัดสรร
เอออ๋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 อ
ปันส่วนให้ทุกคนได้ทานแล้วก็ได้ได้เข้ามามีส่วนร่วมพร้อมๆกันคือคือแน่นอนว่ากลางวันเนี่ยแน่นเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยแต่ตอนเย็นเนี่ยยังยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังอยู่ในช่วงที่โปรโมทอยู่
อ่า อื ม อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังอยู่ในช่วงที่โปรโมท
มากันนะคะแต่ว่าแต่ว่าผลจากการที่เราฟังน็อตมาตลอดเนี่ย
ตอนเย็นตอนเย็น
โอ้ทำทุกอย่างทำมาหากินขายไม่เลือกเลยเนี่ยขายทุกอย่างเก็บออมเงินเก่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่พี่การเกริ่นไปเมื่อต้นรายการว่าเขาวางแผนแล้วว่าจะเกษียณเดี๋ยวคุยกันต่อในช่วงหน้ากับน็อตค่ะว่าจนถึงวันนี้
ครับ
อันนี้เป็นโหมดของการลงทุนโดยตรง
ครับ
เรื่องการลงทุนในภาคการเงินไม่รู้เขามีหรือเปล่าหุ้นกองทุนอสังหาหรืออะไรใดๆก็ตาม
ครับ
แล้วก็รวมถึงแผนเกษียณของเขาด้วยทำไมเขาถึงคิดเรื่องนี้เร็วมากคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
กลับมาคุยกับน็อตกันต่อค่ะแหมเมื่อกี้ลงทุนที่ต้องเรียกว่าลงทุนโดยตรงในธุรกิจอะไรอย่างนี้แต่น็อตมี
ครับพี่การมา ครับ
มีการลงทุนมีโหมดอื่นไหมอ่ะคือคนเหมือนแบบมันเดินออมเงินมาถึงจุดหนึ่งเนี้ย
ครับ
มันอยากจะขยับขยายพื้นที่แล้วน็อตเป็นงั้นไหม
ผมผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันครับผมลองทำมาในแบบที่พี่การบอกเหมือนกันว่ามีกองทุนมีซื้อทองมีซื้ออสังหา ต่างๆเหล่านี้ผมก็ทำ
อืม อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ย มีช่วงหนึ่งผมคิดว่าผมจะเล่นอสังหา
อืม
ผมเคยเกือบเป็นหนี้สามสิบล้านบาทเพราะว่าผมคิดว่าคือความฝันของผมผมอยากทำโรงแรม
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนว่าอนาคตผมต้องทำให้ได้แต่
อืม
ก่อนหน้านี้มันอาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่ง
อืม
พอเรามาคิดหรือว่าเราจะ ทำจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่า โหมันไม่คุ้มทุนเหมือนกัน
อืม
กว่าที่เราจะได้คืนกว่าที่เราจะ เห็นเห็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเห็นความรื่นรมของที่แห่งนี้ได้เนี่ย
อืม
มันต้องใช้เวลานานมากและ
อืม
บางทีถึงตอนนั้นเนี่ยมันสิ่งที่เรามีอยู่มันอาจจะโทรมมากๆแล้ว ก็ต้องเสียเงินก้อนใหม่เพื่อลงกับมันอีกมันก็จะจมไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆจนทำให้เรารู้สึกว่าโอเคอันนั้นมันอาจจะเป็นความไม่พร้อมของเราด้วยแล้วก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาด้วย
อืม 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 อืม
อ่ะลองมาที่ทองทองปุ๊บซื้อ เอ้ยซื้ออีก
ซื้อช่วงช่วง
อ่ะซื้อเรื่อย
ช่วงขายังไงขาขึ้น
ๆขาลง
ขาลงแล้ว
ขาลงเนี่ยรอมีช่วงมีช่วงหนึ่งผมฮิตมากผมนั่งดูแอปทองทั้งวัน
เออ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 จริงจังเนาะเออเออเออ
นั่งดูอ้าวตรงนี้มาแล้วจิ้มเลยโอ้ผมเป็นทำเป็นคนทำอะไรแล้วผมจริงจัง
เออ
มาจิ้มเอาแล้วบอกแม่ไปซื้อหน่อยไปแล้วไปอีกไปอีกไปแล้ว
เออ
แต่สุดท้ายแล้วพี่มันมันมันคือความรู้สึกยังไงรู้ป่ะความรู้สึกของผมคือ อุ้ยเราอุตส่าห์ไปซื้อมา มันก็ไม่กล้าขายเนาะ
อืม
พอไปขายมันก็ได้กำไรนิดนึงโอ้โหทองเราก็หายไปอีกแล้วกว่าจะไปซื้อมาอีกเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะลงสุดท้ายมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะมันจะเก็บอยู่อย่างนั้นก็ไม่กล้าขาย
อืม เออ เออเออ เออ
เราก็หามาเรื่อยๆกองทุนเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีกองทุนด้วยเพื่ออนาคตระยะยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดไปกองทุนสรุปว่าทองนี้ลงทุนแล้วมีความสุขกับมันไหม
เราเรามีความสุขที่มีมันแต่เราจะไม่มีความสุขที่ขายมันไปเพราะเรารู้สึกว่าเออกำไรมันก็ได้มาแต่ทองเราหายไปไง
เออ เออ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 
คือมันเป็นความความรู้สึกแบบเล็กๆของผมมากกว่า
เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่า
ก็เลยไม่เอาไม่ไม่ถูกจริต
ก็เลยไม่เอาแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีบ้างเล็กๆเล็กๆนิดหน่อยืไม่ไม่ได้เยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มาถึงกองทุนกองทุนมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่อนาคตระยะยาวรวมไปถึงมันก็สามารถลดหย่อนภาษีให้เราได้
อ มอื ม อืม อืมอืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับพี่ก็ทำ
อืม เฮ้ยแต่ แต่น็อตเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงแล้วใครเป็นคนแนะนำอะว่าแบบเฮ้ยน็อตไปลงซื้อกองทุนสิแล้วแบบว่าเนี่ยประหยัดภาษีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือ เพื่อนฝูง
เอ่อ โชคดีที่งานหลักของผมเป็นพิธีกร
อืม
เพราะฉะนั้นผมได้เจอคนทุกวัน
อืม
ผมได้คุยกับคนทุกวัน
อืม
ผมได้ มีความคิดที่แตกต่างออกไปในทุกๆวันที่ผมจะไปเจอ
อืม
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ เวลามีอะไรหรือเราเราพูดอะไรเนี่ยคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาแล้วเขาก็จะให้คำปรึกษาเรา
อืม อืม โดยรวมๆแล้วน็อต happy กับการลงทุนอะไรมากที่สุดลงทุนในหุ้นกองทุนอสังหาทองหรือว่าลงทุนในธุรกิจโดยตรง
ถ้า happy เลยใช่ป่ะพี่ผมรู้สึกว่ากองทุนผม
อืม
happy อย่างน้อยมันมีเงินที่อยู่แน่นๆของผมเลยแบบลืมไปเลยอะ
อืม อืม อืม
กับ ธุรกิจผมก็ happy เพราะ
อืม อืม
แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะแต่สำหรับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม happy เพราะว่า
อืมอืม
ผมเห็นคนที่มา ผมเห็นสิ่งที่มันออกมาให้สู่คนก็คืออาหาร
อืม
เสร็จแล้วกลับบ้านผมเห็นว่าโอเควันนี้เราเราประสบความสำเร็จเท่าไหน
อืมอืม
เพราะผมรู้สึกว่าเออมันมันมันควรมี ผลตอบแทนในระยะสั้นของเราบ้างนั่นก็คือเออ ตรงนี้นะมันทำให้จิตใจของเราดีแต่อนาคตเราก็มีอยู่มันควรที่จะมีทั้งสองทางไม่ใช่ว่าแบบตื้อตึ๊กอนาคตไม่มี
อืม ชื่นใจ <laughs> อ่า อืมอืมอ๋อโอเคพี่การเข้าใจแล้วไอ้ยาวๆก็เข้าใจแหละเงินไอ้นั่นน่ะเข้าใจ
เข้าใจไหม อ่า อ่า
ไอ้อยากก็มีชื่นใจแบบระยะ
ใช่วันวันหนึ่งต่อวันเราจะได้มีความสุขต่อการใช้ชีวิตต่อไปของเราบ้าง
ที่เห็นเลย เออเออเออ อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจซึ่งตอนนี้มันก็ลงตัวอย่างนี้อยู่แล้วนี่ถูกไหม
ครับพี่ ถือว่าลงตัวถือว่าลงตัวเร็วเพราะว่าผมได้ทุกคนที่เป็นทีมงานเดิมๆมาค่อนข้าง
เออ อืม นั่นเป็นเพราะอย่างนี้ป้าเป็นเพราะว่าเงินเก็บระยะยาวก็มีเงินเก็บระยะสั้นปัจจุบันก็มีก็เลยทำให้น็อตคิดถึงเรื่องเกษียณไวกว่าคนในวัยยี่สิบกว่าเขาไม่มีใครคิดเรื่องน้อยคนจะคิดเรื่องนี้ถูกปะเออ
ก็เป็นส่วนใหญ่ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมเอาตัวต้นคิดมาจากการที่ผมเริ่มทำงานเมื่ออายุเท่าไหร่
อืม
เสร็จแล้วผมก็คิดว่าเมื่อสี่สิบเนี่ยมันเป็นวัยที่ผมควรจะมีครอบครัวแล้ว
อืม
ผมควรจะมีลูกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ผมทำงานหนักมาตลอดตรงเนี้ยจนผมรู้สึกว่าโอเคมันมันมันพอแล้วที่
อืม
ที่จะถึงตรงนี้ต่อไปนี้เราควรที่จะต้องให้เงินตรงเนี้ยมันทำงานต่อ
อืม
และ ในช่วงเวลาเนี้ยเรามีลูก
อืม
ลูกเราควรที่จะต้องได้รับการดูแลหรือว่าการ สั่งสอนหรือว่าการใกล้ชิดจากเราให้ได้มากที่สุด
อืม อืม
ไม่ใช่เราเลี้ยงเงินเอ่อเลี้ยงลูกด้วยเงิน
อืม
มันมันมันไม่ควรทำอย่างนั้นมันไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการที่ลูกเขาจะโตมาเป็นคนที่ยังไงในสังคม
อืม
เราก็ต้องอยู่ในช่วงนี้นั่นแหละที่จะต้องทำให้เขา
อืม อืม อืมแต่ไม่ได้หมายถึงแบบ สี่สิบแล้ว stop จ้ะทุกอย่างว่ะ
ไม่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 โอ้ยเราไม่รวยขนาดนั้นพี่
เออ
แล้วแล้วผมเชื่อว่า
เฮ้ยเราต้องรวยสิถ้าเราจะคิดสร้างโรงแรมเมื่อกี้บอกอยู่ว่าจะสร้างโรงแรม
ใช่เราเราต้องรวยแต่
เออ
ผมเชื่อว่าการที่หยุดทำงานหรือว่าหยุดขยันเนี่ย มันมันเสียเปรียบคนอื่น
อืม
เข้าใจความหมายของผมป่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอืม
เออมันมันจะเสียเปรียบคนอื่นแล้วครอบครัวของเราล่ะอนาคตสมมุติว่าทุกวันนี้เรามีเงินหนึ่งพันบาท
อืม อืม
อนาคตหนึ่งพันบาทมันจะเหลือเหลือเท่าไหร่กันเชียร์
ใช่
แล้วลูกเราจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่แล้วเราจะให้ลูกเรียนที่ไหน
เออ เออ
นึกออกไหมทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมด
เออ คิดเร็วเนาะแต่คนนี้แบบว่าคิดเหมือนกับว่าตอนนี้อายุสามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรออันเนี่ยอย่างที่บอกเพราะว่าผมได้ทำงานได้เจอคนที่มันก็เลยได้คุยกับคนค่อนข้างเยอะด้วยครับ
อืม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 แสดงว่าออกแบบชีวิตไปหมดแล้ว
ออกแบบไว้คร่าวๆผมผมคิดว่าผมผมตั้งหลักไว้คร่าวๆมากกว่าแต่ผมไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะต้องเป็นแบบนั้นเชี่ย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 
อืม อาจจะ
มีบ้างนิดหน่อยก็เป็นไปได้
อืมอืมแต่ต้องอยู่ในทรงนี้แหละ
ใช่
เออ
ผมผมเป็นคนตั้งเป้าหมายในแต่ละปีด้วย
อื
long term project ก็มีในแต่ละปีผมก็ต้องตั้งอย่างปีที่แล้วโอเคผมตั้งว่าผมจะต้องต้องต้องปิดอันนี้ให้ได้ภายในปี
ม อืม อืม อืม
เป็นปีที่ผ่านมาผมก็ต้องปิดให้ได้
อืม อืม
อ่าปีนี้ผมก็มีแผนว่าโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เมื่อทุกอย่างเข้าที่ปั๊บเราก็ต้อง
อืม
ดำเนินการต่อในไลน์อื่นๆเช่น Delivery หรืออะไรต่างๆนานา
อืม อ๋อ
ครับ
ก็คือเป้าปีต่อปีไปแต่เป้าใหญ่มีไหมเช่นบางคนนะพี่การสัมภาษณ์ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่านั่งนั่งคุยกับน็อตแล้ว ภาพของคนคนหนึ่งลอยฟึบมาเลยอ่ะทำไมมันเหมือนกันอย่างนี้วะเหมือนกันมากเลย
คือ
ยังไม่เฉลยแต่ฉันถามเป้าก่อนว่าจะดูซิว่ามันคล้ายๆกันไหมไง
อ่ะ ได้
บางคนก็จะมีเป้าแบบว่า ตอนอายุสี่สิบเกษียณเราจะมีเงินสมมตินะร้อยล้านสมมติเออมีคือมีบางคนกลมๆเป็นตัวเลขอะมีเลยขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยเออ
อืม ครับ มีไหม
หรือแค่ฉันแบบเอ้ยเกษียณแสนสุขมีโรงแรม
อ๋อ
boutique hotel เล็กๆจบและอยู่กับครอบครัวบริหารโรงแรมต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกว่าเป้ามันไม่เหมือนกัน
คิดคิดว่าน่าจะ คิดว่าจะคิดว่ามีแต่ไม่ได้มีเป็นแบบจำนวนเท่านี้เท่านั้นแต่คิดว่าเป็นหลักมากกว่า
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คิดก็คิดครับก็คิดอืมคิดเป็นหลัก
อืม ไม่ยอมบอกอ่ะบอกได้ป่ะ
แต่ว่า อย่าไปบอกเลยพี่มันมันน่าเกลียดเดี๋ยวมันถ้าถ้าถ้ามันไปไม่ถึงด้วยมันจะยิ่งน่าเกลียดอ่ะแต่แต่ผมคิดไว้เป็นหลักมากกว่าว่าโอเคมันจะต้องประมาณนี้ชีวิตเราถึงจะอยู่ได้ครอบครัวเราถึงจะอยู่สุขสบายครอบครัวเราไม่ได้แปลว่า
เออเออ อืม อืม
ลูกเราเมียเรา
อืม
มันก็ต้องมีแม่เราพ่อเราและคุณตาด้วยที่ตอนนี้มี
อืมพ่อแม่อืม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 โหสบายเนาะใครเป็นหวะเขาว่าอยู่ครอบครัวนี้นี่เหมือนใครรู้ป่ะพี่อันนั่งคุย
ครับ
เหมือนกฤษศรีภูมิเศรษฐ์
พี่กฤต
วันที่ยังไม่ได้ทำงานอะไรใหญ่โตอย่างนี้วันหนึ่งกฤษก็นั่งคุยกับพี่การอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ครับ
คล้ายกันเลยทำงานเยอะเยอะแล้วเขาบอกว่าพี่การวันหนึ่งอ่ะผมจะมีร้อยล้านคอยดู
ครับ ใช่
วันแล้วพอพี่มานั่งทำรายการอีกทีมานั่งคุยวันนั้นกฤษไม่ได้มีร้อยล้านแล้วนะจ๊ะ
เลย
กฤษมองไปถึงแบบ
ใช่
ใหญ่กว่านั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออแล้วเรารู้สึกเออนั่งคุยกับน็อตแล้วเรารู้สึก
เพราะผม
เหมือนคล้ายๆกันเลยอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกพี่ผมเริ่มทำงานเร็วเรารู้จักวิธีการหาเงินได้เร็ว
อืม
แล้วทำไมเราจะต้องรอคนอื่นในในช่วงอายุที่เท่ากันล่ะ
อืม อืม
นึกออกป่ะเราเริ่มมาแล้วเราจะไปรอคนอื่นทำไม
อืม อืม
รอไป แล้วได้อะไร
เออ
ก็เดินต่อไปสิเพราะว่าเรามีครอบครัวเรามีอนาคตเรามีพี่ๆทุกคนที่เราจะต้องดูแล
อืม อืมอืม
ก็ไปเลยใช่ครับ
อืม หลังจากนี้นอกจากไอ้เรื่องโรงแรมที่มีเป้าหมายอะอยากจะเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบว่า
ทำอะไร มีอย่างอื่นอีกไหม สอันนี้เป็นเป็นอันหลักเลยครับก็อาจจะต้องถ้ามันยังดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วผมสามารถทำได้และหาคนได้ตอนนี้คนสำคัญมากหาคนมาช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าได้เมื่อไหร่เราก็
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วแล้วเมื่อร้านนิ่งเมื่อไหร่เราก็อาจจะมีขยายในใน long term project
อืม อืม อืม
แล้วก็ จริงๆพวกธุรกิจอื่นๆเนี่ยผมก็มีแวบๆในหัวเรื่อยๆ
อืม
แต่การที่ผมจะจริงจังหรืออะไรสักอย่าง ไอสิ่งที่ผมทำอยู่อะมันต้องนิ่งแล้ว
อืม
แล้วผมค่อยเดินต่อแต่ถามว่ามีไหมมี มีอีกเพียบเลยในหัวโปรเจกต์ที่อยากทำในสิ่งที่ความฝันที่แบบเอออันนี้ก็อันนี้ก็ชอบนะ
อืม อืม อืม
ผมเริ่มทำธุรกิจหรือว่า จะลงมือกับอะไรสักอย่างผมเริ่มมาจากความชอบทั้งหมด
อืมอืม
ใช่แต่มีมีมีแน่ๆอันนี้
เอาอย่างอันนี้ก็ชอบนะเริ่มจากชอบกินอันนี้ก่อน
ชอบกินอันนี้ มากๆแบบไปกินบ่อยมากจนรู้สึกว่าเออมันชอบจริงๆมันใช่ตัวเรามาก
เออ เออ คืออะไรก็ตามถ้าน็อตคิดว่าถ้ามันชอบก่อนมันน่าจะไปได้
ๆได้ดีมากๆถ้าผมรู้สึกว่าถ้าไปคิดว่า
อืม
อยากได้ตัวเลขจากมันเท่าไหร่ก่อนพัง
อืมอืม
เข้าใจเลยครับ
แสดงว่าเวลาน็อตจะทำอะไรน็อตจะไม่มีโจทย์กันว่าต้องกำไรเท่านี้แต่เริ่มจาก
ไม่ไม่ไม่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมชอบแล้วผมใส่ใจในในในอาหารหมายถึงว่าในสิ่งที่ผมทำได้แล้วถ้าฐานมันแน่นน่ะ
อืม อืม อืม
มันก็จะก่อขึ้นไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่ายอดเนี่ยมันจะไปได้ถึงเท่าไหร่แต่เราไม่คิดว่าข้างล่างมันจะมีอะไรบ้างอะ
อืม อืม
มันไม่มีทางถึงหรอกพังแน่ๆยังไงก็พังครับ
อืม อืม อืมโอ้ยวันนี้เนาะได้ คุณผู้ชมที่อาจจะมีลูกหลานอยู่ในวัยนี้หรืออาจจะอยู่ในวัยนี้อยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้วันนี้คิดว่าดูแล้วคงได้แรงบันดาลใจ
ได้ไหม
จาก ได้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 จากน้องไปเหมือนกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ได้เนาะได้เนาะได้เนาะ ขอบคุณครับพี่การครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ ผมเริ่มทำธุรกิจหรือว่า จะลงมือกับอะไรสักอย่างผมเริ่มมาจากความชอบทั้งหมดถ้าไปคิดว่า อยากได้ตัวเลขจากมันเท่าไหร่ก่อนพังเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมชอบแล้วผมใส่ใจในในสิ่งที่ผมทำได้แล้วถ้าฐานมันแน่นน่ะ มันก็จะก่อขึ้นไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่ายอดเนี่ยมันจะไปได้ถึงเท่าไหร่แต่เราไม่คิดว่าข้างล่างมันจะมีอะไรบ้างอะ มันไม่มีทางถึงหรอกพังแน่ๆ